สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับแหมวันนี้เป็นช่วงสายๆนะฮะของวันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ เมื่อคืนดูฟุตบอลไทยเสมอกับลาอุสลาออสนะฮะหรือเปล่านะครับนะเมื่อคืนนี้ก็หลีหมิงนั่งดูเกมเนี่ย ก็ต้องเรียนตรงๆครับนะฮะ ความรู้สึกก็ไม่แตกต่างกับแฟนบอลทั่วไปนะครับ ทั้งผิดหวังเซ็งอยากจะด่านะฮะ นะ นะครับเพราะเพราะว่าโอ้โห ลาวนี่เขาอันดับโลกเนี่ยนะครับห่างริบกับเรานะครับ ร้อย ประมาณเกือบร้อยอันดับอะถ้าจะว่ากันไปนะครับแต่ว่าเมื่อกลับมาทบทวนมีสติ <laughs> หายใจลึกๆต้องนึกได้นะครับนะเราก็มองบนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับว่าบอลไทยชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่ เกือบทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็มีตัวเก่าอยู่ไม่กี่คนก็ไม่ใช่ระดับเกรด A บวกนะครับ เท่าๆกับที่ เออลาวเขาอยู่อันดับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะของ FIFA Ranking อันดับ สามสิบเก้า ของเอเชียอันดับ สิบ ของอาเซียนเราเล่นกับเขาได้แค่นี้หรือนะฮะแต่ว่ามองโลกในแง่ดีว่า เขาเล่นเนี่ยไม่มีแรงกดดันไม่มีอะไรจะสูญเสีย เขามีความมุ่งมั่นกว่าเรานะครับเล่นเกมรับวิ่งช่วยกันอย่างลืมตายและที่สำคัญนะครับ การต่อบอลของเขาก็น่าทึ่งหลายจังหวะนะครับไม่ใช่ว่าเสียบอลง่ายๆนะครับโต้กลับเนี่ยโอ้โห แล้วก็มีแก้เพสซิ่งเราก็ต้องโทษตัวเราเองด้วยบางทีไปเร่งเกมหลายจังหวะไปฟาวแบบ ถ้าจะบอกโง่ๆก็ไม่ใช่ไม่ควรจะฟาวนะครับอ่าก็มองในแง่ของสีสันฟุตบอลเนี่ย ขนาดเรายังเคยเสมอกับเกาหลีในบ้านเขาได้เลยเสมอกับซาอุมาแล้วนะครับ แล้วก็เราเนี่ยเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆประเดิม ทุกคนได้ประสบการณ์เกือบครบเพราะฉะนั้น เวลาเล่นเนี่ยในทีมชาติหรือเกมใหญ่ระดับเนี่ย ความตื่นเต้น นะครับแรงกดดันนั้นมันบีบนะไอ้จ่ายบอลน้ำหนักง่ายๆก็พลาดผิดทิศผิดทางนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่า ได้บทเรียนและประสบการณ์มันจะต้องเป็นสะสม พบประเสริฐ <laughs> เพิ่มมากขึ้นทีนี้ ก็ต้องบอกว่าปัญหาเดิมๆของเราก็คือเนี่ยความแน่นอนนะฮะในการเข้าทำ แล้วก็ อิชิอิเนี่ยเกมรับดีครับได้รับการชื่นชมแต่พอจะเล่นกับทีมอ่อนกว่าที่มาแพ็กเกมเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ชิ้นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันยังเห็นได้ชัดว่านะครับนี่คือข้อบกพร่อง ของเรานะครับเขาบอกว่าสถิติในเกมเจอกับลาวเนี่ยนะครับ เรายิงได้สิบหกครั้งแต่เข้ากรอบห้าครั้งเองครับน้อยมากนะฮะ ครองบอลเนี่ยเจ็ดสิบสอง ต่อ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเขามีพื้นที่ในเล่นฝั่งเราแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรา การได้แค่หนึ่งประตูแล้วก็เสียประตูเนี่ยแน่นอนครับมันก็ทำให้แฟนบอลเนี่ย หงุดหงิดรับไม่ได้นะฮะโอ้โหแล้วยังไงนะครับนะในช่วงเดือนธันวานับจากนี้นะครับก็เป็นการแข่งขัน อาเซียนคัพนะฮะเราก็คงจะไม่ได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดมาร่วม ดังนั้นก็ต้อง อาศัยนักเตะเหล่านี้แหละครับในการเล่น เราอาจจะต้องเจอปัญหาอย่างนี้ต่อไปเพราะว่า อย่าได้คาดหวังอะไร นะครับวันที่แปดธันวาเจอติมอร์เลสเตนะครับทีมอันดับสิบเอ็ดของอาเซียนนะฮะถ้าเรายังเล่นได้แค่นี้เนี่ยโอ้โหอิชิอิอาจจะต้อง แม่ไปไม่ลามาไม่ไหวนะครับเพราะว่าสิบสี่ธันวาเราจะรับมือกับมาเลเซียแล้วก็สิบเจ็ดเนี่ยเราบุกไปสิงคโปร์นะครับเป็นอีกสามนัดที่ถือว่าก็สำคัญทีเดียวแล้วก็เป็นอะไรที่แม่ยังคาดหวังไม่ได้นะฮะถ้าเรายังได้นักเตะชุดนี้แล้วก็โชว์ฟอร์มได้เพียงแค่นี้นะครับนะฮะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยอินโดนีเซียเขาก็ดูเหมือนจะ เหลื่อมๆแซงไทยเพราะว่าเขาไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสำเร็จ นะฮะ นะขณะที่เวียดนามนี่เขาตกลงมานะครับอ่ะก็ เอ่อเอาเป็นว่า มัน go so big กรณีของ การกลด่าซึ่ง ต้องยอมรับนะว่า เล่นอย่างนี้ฟอร์มได้แค่นี้เสมอ ลาว มีเสียงโห่ด้วยนะครับเล็กๆในช่วงท้ายๆเกมนะฮะ แล้วก็คุณรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกเนี่ยที่สะกดอารมณ์ไม่อยู่นะครับ แล้วก็ถึงกับไปด่าพ่อล่อแม่ ออกทางโลกโซเชียลเนี่ยก็เป็นบทเรียนอีกอันหนึ่งนะครับนะไม่ควรจะต้องทำลีหมิงเนี่ยหกสิบเอ็ดจะย่างหกสิบสองแล้วยังโกรธนะครับภาษาอะไรกับแฟนบอลที่ดูกันนะแต่วุฒิภาวะของลีหมิงเนี่ยหายใจลึกๆนึกได้ แล้วก็มองเหตุผลประกอบหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะก็ทำใจนะฮะแล้วก็คิดว่าเอานะยังไงบอลไทยมันก็ อย่านึกว่าเก่งกาจนักนะฮะมีแค่นี้แหละนะฮะแล้วก็ อย่าไปคาดหวังอะไรสูง แต่สิ่งสำคัญเราได้เห็นนักเตะดาวรุ่งของเราได้ใช้เวทีนี้ เดี๋ยวเรารอโอกาสต่อไปในอีกสามนัดเดือนธันวาคมนี้นะครับ หายใจลึกๆต้องนึกได้หัวใจผ่อนคลายต้องนึกถึงมาเรียนดำน้ำกันลีมิงเมืองไทยแล้วก็ลืมมันซะไทยกับลาวแม่คงจะลึกไปนานครับนักเตะลาวนี้ฉลองกันไม่เลิกครับส้มตำเสือหัวเราะนะฮะเสือร้องไห้สินะครับนะฮะแล้วก็เนื้อย่าง ลาบเป็ดลาบไก่แล้วก็ไม่ต้องใส่ไข่มากันเต็มโต๊ะนะฮะ ก็ดีใจด้วยนะมาตรฐานลาวสูงขึ้นของเราแม่เอานะใช้ผู้เล่น ระดับ ทีม B นะฮะแล้วก็มันก็อาจจะมี บางเวลาที่มันฟอร์มมัน แม่ทำอะไรก็เลวร้ายไปหมดวันนั้นจริงๆอ่ะลูกแรกได้เนี่ยพอลูกที่สองเนี่ยนะครับถ้าเราได้ตามมามันก็จบดันไปชิงชนคานอ่ะโอเคนะครับแล้วก็นักเตะไทยก็ใจเย็นๆอย่าไปอ่านโซเชียลอย่าไปโต้ตอบมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผลงานจะพิสูจน์ในเอเชียนคัพนะอาเซียนคัพสิไม่ใช่เอเชียนนะครับ ก็ วันเวลามันจะรักษาและเชียร์ฟุตบอลไทยต้องลืมคำว่าผิดหวังนะครับจะไปบอลโลกโอ้โห คิดแล้วจะเป็นลม
รีบแล้วไปไปนู่นไป ม้วน ไป ไป ไปนู่นไป แล้วไปดิ ไป ไปขาดไปสลิปเอา <laughs> จะเห่ทำไม อืม เอา นี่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 เอาไหมนี่นี่เออข้ามไปสลิปเออ ไปไปไปนู่นไปแล้ว ไป
สลิปสลิปเลย สลิปสลิปเลยสลิปสลิปกัน สลิปเลย สลิปสลิปกันเลย สลิปเลย สลิปสลิปกันหาเก่งๆกัน สลิปเลย สลิปสลิปกัน